ไข่ตุ๋นเป็นเด็กหัวไว ไข่ตุ๋นชอบเที่ยวไกลๆ ต้มแซ่บเป็นเพื่อนคู่ใจชอบเที่ยวไกลๆกับไข่ตุ๋นไง ต้มแซ่บไข่ตุ๋นต้มแซ่บจ้า วันนี้จะไปเที่ยวไหนดีนะเออซื้อตั๋วถูกจัง เร็วช่างถูกใจ เดินทางครั้งใดเรียกใช้อีโคโนนะ อย่าลืมติดตามไข่ตุ๋นกับต้มแซ่บได้ตามหน้าหนังสือพิมพ์ไทยทุกฉบับนะคะ 1800-255-1688 เดินทางครั้งใดเรียกใช้อีโคโน
Thailand's northernmost province, the mountainous realm of Chiang Rai. These are the foothills of the Himalayas, a land of mist and clouds, a place of dreams. Here the air is clear and fresh, the natural scenery incredibly beautiful. Chiang Rai is a romantic haven, stirring the hearts of countless visitors with delight, tenderness and love.
กลับมาตรงนี้บ้านสีขาวค่ะ ไม่ใช่รายการอื่นค่ะดิฉันเปิ้ลอันมาและตรงนี้บ้านสีขาวช่วงเวลานี้สนับสนุนรายการโดย Econo Travel เดินทางครั้งใดเรียกใช้ Econo ค่ะ เรื่องราวของตั๋วเครื่องบินค่ะ มีโปรโมชั่นอยู่ตลอดทุก ๆ เดือนนะคะ ที่จะให้คุณได้กลับบ้านกลับไปเที่ยวเมืองไทยกันกับ Econo Travel ทั้งการบินไทยทั้ง จะบอก Econo EVA Airlines ก็มี China Airlines ก็มีแล้วอีกสายการบินหลายสายการบินเยอะทีเดียวติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้ เบอร์ที่อยู่หน้าจอ 1800-255-1688 กับ Econo Travel ค่ะเดินทางครั้งใดเรื่องราวของตั๋วเครื่องบินนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่ที่ประเทศไทยอย่างเดียว ทั่วโลกเราก็พาคุณไปได้กับ Econo ค่ะ กลับมาตรงนี้ค่ะ ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยสำนักงานลอสแอนเจลิสค่ะ คุณกุลปราโมทวรรณเลิศค่ะกำลังจะมาชักชวนให้คุณที่พำนักอาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริการวมไปจนถึงแคนาดาด้วยได้กลับไปเที่ยวเมืองไทยกันนะคะ อย่างภาพที่เห็นไปเมื่อสักครู่หนึ่งก็คือ Amazing in Thailand แน่นอนละค่ะ ความสวยงามที่หลาย ๆ คนตัวดิฉันเองยังไม่เคยเห็นเลยนะ เพราะยังไม่ขึ้นไปถึงเชียงรายผอ.ขาตรงนั้นไปยังคะสวยจังเลยอ่ะ
ไปแล้วค่ะ
อย่างภูชี้ฟ้าเขาบอก โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหม
ใช่ภูชี้ฟ้าก็ไปมาแล้ว <chuckles> เออตอนนั้นไปยังเด็กอยู่หน่อยนะคะพอจะไหวแต่สวย
สวยไหมสวยไหมคะ แต่ก็ยังมีความประทับใจว่าสวยมากใช่ไหม
ใช่ สวยมากค่ะก็คือขึ้นไปแล้วก็ได้ดูทะเลหมอกจากตรงนั้นนะคะแล้วก็เป็นจุดที่มองเห็นประเทศ เพื่อนบ้านนะคะ
อ๋อ
ค่ะเป็นจุดที่มองลงไปเนี่ยก็คือประเทศลาวนะคะค่ะก็จะเห็นบรรยากาศไกลๆแล้วก็
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
เห็นบรรยากาศของสายหมอกนะคะแล้วก็เมฆเราก็สามารถเหยียบเมฆเป็นเตะเมฆเล่นได้ <chuckles>
ค่ะ ค่ะ จริงเหรอ
ค่ะตรงนั้น
เอาคุณที่ยังไม่ได้กลับไปเตะบ้านเตะเมฆบ้านเราเล่นนะ
ค่ะ
แต่แล้วตอนนี้รู้สึกว่าพฤศจิกาเนี่ยตอนนี้เรากำลังพูดถึงในเดือนพฤศจิกาธันวาที่กำลัง
ค่ะ
หยุดยาวมากๆคุณผู้ชมขาอย่าง Thanksgiving อยู่หลายวันใช่ไหมแล้วก็ปีใหม่ด้วยแน่นอนเตรียมเลยนะเตรียมแพ็คกระเป๋าแล้วกลับไปเที่ยวที่บ้านเราอากาศเลิศมากๆโดยเฉพาะตอนนี้ถ้าเผื่อว่าพฤศจิกาธันวามกรานี้น่าจะเที่ยวเหนือใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะตอนนี้อากาศที่ประเทศไทยจะเริ่มเย็นแล้วนะคะตอนนี้มีสัญญาณมาบอกแล้วว่าเริ่มลมหนาวเริ่มมาแล้วแล้วก็
ค่ะ เราหายน้ำท่วมไปแล้วไม่ต้องพูดถึง
ฝนเริ่มน้อยลงนะคะแต่ก็ทำให้อากาศเย็นแล้วก็ชุ่มชื้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยดอกไม้สวยนะคะยิ่งทางภาคเหนือเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ดอกไม้บานสวยงามนะคะเข้าสู่
อืม อืม นางพญาเสือโคร่ง
นางพญาเสือโคร่งใช่ถ้า
อ๋อ
นางพญาเสือโคร่งนี่ต้องดูดีๆนะคะเพราะว่ามันจะมีช่วงเวลาสั้นๆต้องวางแผนนิดนึงนะคะก่อนจะไปถ้าอยากดูเรื่องของนางพญาเสือโคร่งเนี่ยต้องเช็คว่าช่วงไหนฤดูกาลไหนเวลาไหนเขาจะมีกำหนดว่าประมาณสัปดาห์นั้นสัปดาห์นี้ของเดือนอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วก็สวยงามไม่แพ้ซากุระญี่ปุ่นนะคะ
นี่
นะคะสวยงามมาก
เดี๋ยวหลายคนผู้ชมจะเอ๊ะนางพญาเสือโคร่งไปดูเสือหรือไม่ใช่นะผู้ชมขาไม่ใช่ท่านผอ.กำลังพูดถึงนางพญาเสือโคร่งถ้าทางทีมงานหารูปได้นะคะขึ้นเลยอินเสิร์ตได้เลยกับนางพญาเสือโคร่งสวยมากๆเป็นเหมือนดอกซากุระที่ญี่ปุ่นสีชมพูเลิศมากแล้วก็ถ้าเผื่อไม่ช้าไม่นานอาจจะเปลี่ยนจากตรงนี้วัดพระแก้วมาเป็นนางพญาเสือโคร่งในเร็ววันนี้นะคะผู้ชมขาเอาละค่ะและสำหรับในตอนนี้น่าจะไปเที่ยวทางภาคเหนือนอกเหนือจากภาคเหนือเมื่อกี้เราผ่านไปกับทางอีสานแป๊บหนึ่งใช่ไหมไปภูเรือภูกระดึงไปแล้วตอนนี้ผอ.แนะนำว่าถ้าเผื่อมีเวลาเยอะๆอันนี้เวลาต้องเวลาเยอะด้วยใช่ไหมคะสำหรับทางเหนือ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ถ้าเดินทางจากที่นี่ไปประเทศไทยเนี่ยมันใช้หลายชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปแล้วไปให้คุ้มนะคะไหนๆขึ้นเหนือแล้วเนี่ยก็อาจจะเลาะถ้ามีเวลาก็เลาะลงตามแนวชายแดนนะคะผ่านมาทางเชียงรายลงมาจังหวัดน่านเป็นจังหวัดเล็กๆนะคะ
ใช่ ค่ะ
อยู่ชายแดน
ค่ะ
ทางเหนือเยื้องไปทางด้านตะวันออกนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นจังหวัดเล็กๆอีกจังหวัดหนึ่งที่วัฒนธรรมยังเข้มแข็งคนน่านน่ารักนะคะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวเต็มที่เลยแล้วยิ่งถ้าเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยคนน่านก็จะ
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าผูกพันนะคะเพราะว่าเวลาไปที่น่านทีไรเนี่ยเขาบอกว่ามาน่านคนน่านน่ารักนะเขามีคำของเขาอยู่นะคะ
อืม อื ม
ขนมก็อร่อยนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่นั่นเนี่ยถ้าไปเนี่ยถามหาขนมต้องถามหาขนมบัวลอยบัวลอยป้านิ่มนะคะ
บัวลอยไข่หวานเนี่ยเหรอคะ
โอ้เป็นขนมที่นักท่องเที่ยวไปแล้วต้องตามหาให้เจอนะคะว่าอยู่ที่ไหนแล้ว
คุณผู้ชมจดนะคะท่านผอ.แนะนำแล้วนะคะไปจังหวัดน่านต้องบัวลอยป้านิ่ม
ใช่
ต้องป้านิ่มนะคะป้าแข็งไม่ได้ต้องชื่อป้านิ่ม
จะได้ค่าโฆษณาไหมคะ
ได้เลยนะคะ
<laughs>
รับประทานบัวลอยฟรีค่ะนะคะป้านิ่มแล้วมีอะไรนอกเหนือจากนี้คะผอ.คะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ที่นั่นเนี่ยเป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะคะก็คือเที่ยวอาหารการกินอร่อยแล้วเนี่ยวัดวาอารามสวยงามมากเป็นวัดที่เชื่อมโยงกับสุโขทัยได้เพราะว่าที่นั่นเนี่ยอารยธรรมเขาขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ
ใกล้ๆกันนะคะ
ค่ะ
ว่าไหว้พระเนี่ย 9วัดเนี่ยครบได้เลยในจังหวัดเดียวนะคะแล้วก็
ใช่ไหมเขาบอกจังหวัดน่านนี่วัดเยอะมาก
วัดเยอะมากนะคะใครเกิดปีเถาะต้องไปไหว้พระที่น่าน
ใช่ไหม อ่ะคุณผู้ชมเกิดปีเถาะผอบอกแล้วให้ไปนะปีเถาะคือปีกระต่าย
ค่ะ
นะคะไปไหว้
ค่ะ ค่ะ
ไหว้ที่วัดไหนคะ
วัดอะไรนะเดี๋ยวก่อนวัด
เดี๋ยวนึกออกแล้วดิฉันจะบอกผ่านรายการบ้านสีขาวนะคะ
เดี๋ยวนึกออกแล้ว เดี๋ยวอาจจะทำเป็นเกมคำถาม
เออ เล่นคำถามเลยก็ได้
<laughs> ค่ะนะคะแล้วก็ที่น่านเนี่ยมีเสน่ห์อย่างหนึ่งคือมีอุทยานแห่งชาติถึง7แห่งนะคะก็คือนอกจากวัฒนธรรมแล้วธรรมชาติก็เข้มแข็งมากเลยขึ้นดอยเที่ยวเดินป่าน้ำตกแล้วยังถ้ากำลังเยอะเนี่ยล่องแก่งได้นะคะที่นั่นมี
ปีเถาะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แก่งเรียกแก่งน้ำว้านะคะ
ค่ะ
ล่องแก่งเนี่ยระดับถึงระดับ4ระดับ5
ค่ะ
คือต้องแข็งแรงหน่อยนะคะหรือว่าถ้าบางคนอาจจะบอกว่าขอแค่สบายๆก็มีระดับ1ระดับ2ให้เล่น
อืม ค่ะ
นะคะที่นั่นก็จะเป็นเรื่องของจุดแข็งเรื่องล่องแก่งนะคะ
แล้วแก่งก็ต้องหนุ่มๆนะพวกขาจ้าบวยจ้าบอ่ะใช่ไหมขาโจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าวัยอย่างพี่เปิ้ลก็คงไม่ได้หรอกต้องไป
ใช่ใช่ ยังไหวค่ะยังไหว
ไม่ไหวอะค่ะแขนขาเนี่ยรู้สึกจะ
ก็ไปตรงจุดที่ไม่แรงมาก
อ่า
ที่นั่นเขาเหมือนกับรอรับนักท่องเที่ยวมีทุกระดับนะคะ แข็งแรงมากก็ไปลุยกันเลยน้ำระดับ5สนุกสนานตื่นเต้นท้าทาย
อ่า อันนี้สำหรับล่องแก่ง
ใช่นะคะ
อ่าค่ะ
แล้วก็พอกลับเข้ามาก็ทานอาหารมีสำล้อนะคะเที่ยวสำล้อผอเมืองน่านนะคะ
นี่ยังอยู่ที่น่าน
ยังอยู่น่านอยู่เลย
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะเห็นไหมแค่จังหวัดน่านนะเป็นจังหวัดบางคนเขาคิดว่า
แค่ที่เดียว นะคะ
จังหวัดเลยผ่านเหมือนอะไรพิษณุโลกที่ไม่มีอะไรน่าเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะ
ค่ะ ประเทศไทยต้องเที่ยวอย่างลึกซึ้งนิดนึงนะคะก็คือว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปดูว่ามีที่ไหนที่เที่ยวได้นะคะถามติดต่อสำนักงานทททที่อยู่ในพื้นที่ก็จะได้ข้อมูลมาที่จะท่องเที่ยวได้
อ่า อืม ค่ะ
จากน่านเนี่ยถ้าเกิดว่าบอกว่าเบื่อเหนือแล้วอาจจะเลาะลงมาทางอีสานก็ไปเจอจังหวัดเลยอำเภอเชียงคานอย่างที่เมื่อสักครู่เล่าให้ฟัง
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าอยากจะต่อไปจนจบอยากจะไปดูว่าสุดแม่น้ำโขงของประเทศไทยเนี่ยเรามีแม่น้ำโขงซึ่งไหลตั้งแต่จังหวัดเชียงราย
ค่ะ
จะไปจบที่ไหน
ค่ะ
ลองไปดูที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะตรงนั้นเป็นจุดที่น้ำโขงจะออกจากประเทศไทยไปนะคะ
อืม อุบลเขามี unseen ด้วยนี่
เขามี unseen นะคะ
ใช่ไหมคะหลายหลายหลายคนยังไม่เคยเห็น Unseen in Thailand มีเกือบแทบทุกจังหวัดใช่ไหมอืม
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็มีอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะก็ไปดูแหล่งอารยธรรมที่มีภาพเขียนสีนะคะอายุเป็นนับพันปีนะคะที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
ใช่
ถัดจากอีสานช่วงของปลายฝนต้นหนาวจริงๆอีสานสวยมากก็คือเรื่องของดอกไม้ป่านะคะที่อีสานเนี่ย
ชื่ออะไรนะคะ
จะมีตรงอุทยานแห่งชาติผาแต้มเนี่ยนะคะเขาจะเป็นลานเขาเรียกว่าลาน
อ๋อค่ะ
ดอกดุสิตานะคะเป็นดอกไม้ดอกเล็กๆนะคะ
พี่เปิ้ลจำผิดสิ
สามารถที่ ค่ะ
จำผิดละดอกกระเจียวบาน
กระเจียวกระเจียวที่ชัยภูมิซึ่งก็อีสานเหมือนกันนะคะ
ชัยภูมิ อ่า อีสานใช่
จะสังเกตว่าอีสานเนี่ยเป็นเรื่องของดอกไม้ซึ่งเป็นดอกไม้ป่าที่น่ารักแล้วว่าเวลาออกดอกเนี่ยเขาจะออกเต็มลานนะคะ
ค่ะ อื
สวยงามมากเหมือนเดินอยู่ในแดนสวรรค์นะคะ
ม ที่บอกว่าอย่าไปเหยียบนะใช่ไหม
ใช่ก็ต้องเดินระมัดระวังนะคะอยากเชิญชวนว่า
ใช่ไหมอย่าไปเหยียบนะ
เวลาไปก็ช่วยกันดูแลนิดนึงนะคะคนที่มาทีหลังเขาจะได้เห็นด้วยค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องราวของ
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยนะคะเวลาไม่ว่าจะเป็นเห็นภาพเขียนสี 3,000 ปีไปช่วยเขาเติมไม่ต้องเลย ตีมือเลยนะลูกหลานหรือใครๆที่จะไปเขียนคุณเองก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมขอนิดนึงเลยนะเรียกว่าไหว้แหละขอกันดีกว่าว่าบ้านเมืองเราอยากจะให้คนรุ่นหลังเนี่ยเขามาเห็นใช่ไหมคะคุณก็ต้องช่วยบอกต่อๆกันด้วยแล้วก็รักษาไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ก็ไม่ต้องไปเด็ดเขาสวยไม่เด็ดทัดหูไม่ต้องเลยผอ.บอกแล้วเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมนะแล้วโดยเฉพาะขยะเนี่ยไปล่องกงล่องแก่งกินขนมปุ๊บทิ้งปั๊บเนี่ยอย่านิสัยอย่างนี้ไม่เอาเดี๋ยวบอกว่าแม้เนี่ยผมคนไทยเนี่ยผมดำอย่างเงี้ยไม่เอาเลยนะสีอนาคตเราหมดใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ
มาถึง นั่นแหละไปเข้าล่องแก่งแล้วทีนี้มาที่ไหนดีคะผอ.คะสำหรับอันนี้มันหยุดยาว
วันหยุดยาวๆก็ต้องสุดท้ายที่ประเทศไทยเนี่ยต้องลงใต้นะคะ
โอ้ยอย่าพูดสิใต้ที่เปิ้ลหลงสมุยกระบี่
อืม สมุยเนี่ยตอนนี้เที่ยวได้หลากหลายมากเลยทั้งเป็นการเที่ยวที่อาจจะเป็น Green Tourism ก็ได้นะคะสมุยเขามีโปรแกรมท่องเที่ยวแบบรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
ไปช่วยกันทำกิจกรรมอาจจะเป็นกิจกรรมปลูกป่านะคะกิจกรรมช่วยกันสร้างฝายนะคะเพื่อจะชะลอน้ำทำให้น้ำเนี่ยซับลงไปในดิน
ค่ะ ค่ะ อ๋อตอนนี้สมุยเขาเป็นอย่างนี้แล้วเหรอคะ
โอ้เขารักษาสิ่งแวดล้อมมากนะคนสมุยเข้มแข็งลุกขึ้นมาทำกิจกรรมกันเข้มข้นแล้วก็ยังเชิญชวนนักท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าใครสนใจอยากจะเที่ยวสมุยนอกจากดำน้ำนะคะไปดำน้ำลึกดำน้ำตื้นนะคะแล้วก็ท่องเที่ยวอยู่ในเกาะสมุยแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ลองเชิญชวนว่าลองทำกิจกรรมพวกนี้ดูนะคะหรือว่าจะลองขี่จักรยานเล่นรอบเกาะนะคะอาจจะเป็นจุดกลุ่มของชุมชนที่น่ารักที่เขาจัดเส้นทางท่องเที่ยวจักรยานอันนั้นก็
อืม
น่ารักมากนะคะที่นั่นข้ามมานครศรีธรรมราชนะคะอยู่ตรงกันเลยกับสมุยกับ
ค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเยื้องกันนิดเดียว
ค่ะ
ที่นั่นก็อาจจะได้ดูโลมาสีชมพู
อ๋อ
นะคะอยู่ที่หาดขนอมนะคะก็ข้ามมานิดเดียวจากเกาะสมุยนะคะ
เห็นไหมมีลงมานะบ้านเราอะ
ค่ะ
คุณ
ค่ะน่ารักค่ะเป็นโลมาสีชมพูที่เขาจะเป็นหากินถิ่นหากินเขาอยู่ตรงนั้น
ตัวพี่เปิ้ลเองยังไม่เคยเห็นเลยนะ
ค่ะ
เห็นแต่ที่นี่
อ๋อค่ะ
บ้านเรานี่ไม่ทราบเลยนะ
ลองไปดูที่ประเทศไทยก็น่าตื่นเต้นนะคะ
เนี่ยดูซิพี่เปิ้ลเองทำเรื่องท่องเที่ยวยังเชยอยู่เลยนะเนี่ย
ค่ะ
ยังเที่ยวไม่ครบไง77จังหวัดอะผอ.
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
พอดูโลมาเสร็จหิวกลับมาขึ้นฝั่งทาง ขนอมนะคะ
กินอีกอะ
เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะไปไหน
<laughs>
เรื่องกินนี่เป็นเรื่องที่แบบเราต้องผสานกับการท่องเที่ยวตลอดเวลาเที่ยวแล้วไม่กินคงจะหมดแร่ง
อ่า อ่าใช ใช่ไหม
อาหารทะเลที่นั่นก็นะคะสุดยอดจริงๆ
ไม่ต้องพูดเลยนะตอนนี้รู้สึกว่าท้องมันร้องแล้วนะตอน 2 ทุ่ม <laughs> เราจะเบรกให้ท่านผอ.ดื่มน้ำแป๊บหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงหน้าค่ะเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวมีเวลาเยอะแยะไปเที่ยวที่เมืองไทยกันและเวลาถ้าสั้นๆล่ะมีไปทำธุระและแค่วันเดียวเที่ยวที่ไหนดีไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือจังหวัดใกล้เคียงก็เยอะนะโดยเฉพาะอย่างเช่นอะไรตีกอล์ฟโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวทั้งตีกอล์ฟทั้งไอ้นู่นนี่นั่นหรือคุณที่กำลังแต่งงาน แต่งงานแล้วไปฮันนีมูนเนี่ยลดไม่ต้องไปหรอกเบาดงเมาดีฟสมุยนะคุณบ้านท้องทรายเนี่ยที่เมื่อกี้พูดไปเนี่ยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดิฉันหลงรักมันเลยโดยเฉพาะกระบี่หาดส่วนตัวส่วนตัวแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามต่อกันที่เมืองไทยค่ะ
โทรศัพท์จากเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลก ไม่มีรายเดือน ไม่มี PIN number ไม่มี card อ้าว แล้วใช้ยังไงอะเนี่ย ก็โทรถามที่นี่สิ 949 858 9007นะจ๊ะ
คุณเคยพบปัญหาเหล่านี้บ้างหรือไม่ ปวดฟัน ฟันผุกลิ่นปาก และปัญหาอื่น ๆ อีกมากมาย คลินิก TLC คลินิกเพื่อสุขภาพในช่องปาก โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ทันตแพทย์หญิงจิรวรรณศรีวิวัฒนกุล พร้อมเครื่องมือที่ทันสมัย โทรปรึกษาก่อนได้ที่คลินิก TLC 562 402 8899 ตั้งแต่ 10 น.ถึง 19 น.ค่ะ
The target of golfers from all corners of the world is a dream to experience the wonder and challenge of golf courses once in a lifetime.